รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล สนับสนุนโดยกทปส สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Young at Heart Show Celeb Talk นะคะ คราวที่แล้วเราคุยไว้กับมิสเตอร์ป๋องค่ะหรือพี่ป๋องนะคะ คุณพินิจพลขันธ์ค่ะ เป็นบุคคลที่ติดโควิด -19 ในช่วงแรก ๆ แล้วก็เป็นที่จับตาดูของสังคมไทยนะ พี่ป๋องรู้ตัวแล้วว่าติดโควิด -19 ต้องมาอยู่ที่โรงพยาบาล ตอนอยู่ที่โรงพยาบาลต้องทำอะไรบ้างคุยกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอนครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
อย่างที่บอกไปว่าพี่ต้องมาอยู่โรงพยาบาลแล้ว แล้วขั้นตอนตอนอยู่ที่โรงพยาบาลต้องทำอะไรบ้างคะ
พอไปถึงปุ๊บนะครับก็ ผมไม่ได้กินยาที่มันต้านไวรัสอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับอยู่นอนกินนอนอะไรปกติประมาณ5-6วัน แต่ว่าผมตรวจเชื้อช่วง 2-3 วันแรกจะตรวจเชื้อแล้วก็เอ็กซเรย์ปอด
ค่ะ ค่ะ
นะครับปอดปกติเชื้อเป็นบวก แล้วพอผ่านไปประมาณสัก6วันเสร็จปุ๊บผมก็ กินยาต้านไวรัส
อือหือ
ของผมนี่อาการของผมนี่ไม่มีอาการอะไรเลยก็กินยาต้านไวรัสเอดส์แล้วก็มาลาเรียมันเป็นแนวทางการรักษาของหมอ
ในตอนนั้น
ใช่ใช่ครับถ้าเกิดอาการหนักกว่านี้เชื้อลงปอดปอดมีปัญหาก็จะกินยาอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ผมเนี่ยไม่มีอะไรมากก็กินลักษณะแบบนี้แต่ว่าตอนกินก็จะมีผลข้างเคียงกับการกินยาหน่อยเท่านั้นเอง
อ๋อ อือหือทานนานแค่ไหนคะ
ประมาณ5วันครับ
วันละ
เช้าค่ำเช้าค่ำ5วันซึ่ง
แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้น
ก็ท้องเสีย กินข้าวไม่ได้ แล้วก็มันพอมันก็นำมาสู่ความเครียดที่มันหนักกว่าเดิม
ว่าฉันจะเป็นอะไรไหมเพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้อะไรมากมายอือฮึค่ะอันนี้คือแต่ต้องบอกเป็นกลุ่มที่โชคดีนะที่ไม่มีอาการเพราะเราเห็นข่าวต่างประเทศนี่เขาต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอะไรกันขนาดนั้นน่ะ
อืม ครับครับ ครับครับใช่ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วผมโชคดีที่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของ ผู้หลักผู้ใหญ่ในกรมกระทรวงสาธารณสุข ก็เลยได้แจ้งข่าวแล้วก็ได้ให้ข้อมูลผมก็จะไลฟ์สดบอกคนอื่นเพราะว่าผมไม่อยากให้คนอื่นบ้าตายเหมือนที่ผมเคยเจอมา
เราเครียดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ใช้วิธีการไลฟ์สดนั่นแหละจะแก้เหงาด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ รูทีนพี่ในแต่ละวันเป็นยังไงคะพอแชร์กันหน่อยค่ะ
ครับตื่นขึ้นมาก็จะมี ช่องนั้นช่องนี้ติดต่อมาวิดีโอคอลนะพี่ซูมนะพี่หรือก็โฟนอินนะพี่อะไรเงี้ย ก็ประมาณเที่ยงกินข้าว ทำสัมภาษณ์อะไรเสร็จปุ๊บ แล้วก็พอประมาณสัก4 โมงเย็นผมก็จะเริ่มไลฟ์สด
อือหือ
ไลฟ์สดเพราะว่าทุกคนวิตก เราก็พยายามหาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเรื่องของอาการ
อืมอืม
คือให้ความรู้อ่ะผมมองว่าตอนนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้
อ่าใช่
ความรู้จากคนที่ติดเชื้อเนี่ยคนจะฟังมากกว่าแล้วตอนนั้นสิ่งที่ทุกคนกลัวทุกคนวิตกผมก็พยายามตอบคำถามถ้าเกิดไม่ทราบผมก็จะไปหาความรู้จากคนที่รู้มาบอก
อืม อืม
นะครับแล้วก็ออกกำลังกายก็ทำให้เขาเห็นอะไรเงี้ยครับออกก็
อืม
คือมันเหมือนกับเราก็ได้มีความสุขกับสิ่งที่เราทำด้วยจากที่เราเครียดๆอยู่ได้พูดได้คุย
ค่ะ
ก็สบายใจมากยิ่งขึ้น
เราก็ลืมเรื่องที่เรากังวลใจไป
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วไอ้ยี่ตลอดระยะเวลาเขาต้องเช็คว่าเรายังมีเชื้ออยู่ในตัวเนี่ยอยู่เรื่อย
ผมประมาณสัก7-8 ครั้งครับ
ๆอ๋อ
7-8 ครั้ง
เดี๋ยวนะพี่ทานยา5วัน 5-6วันโดยประมาณแล้วก็ให้หยุดยา
5 วัน ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คือนอนกินนอนเป็นปกติทุกวันไม่ได้มียาให้เพิ่มแล้ว
ครับ ใช่ครับ ไม่มียาเพิ่มละ
ให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเองไป
ใช่ครับ
อือฮึ
จนประมาณผ่านไป21วันก็เริ่มเครียดละ เริ่มเครียดแล้วว่าเอ้ยมันนานจังอะคุณหมอ 14 วัน21วันจริงๆแล้วก็ควรจะหายไปได้แล้วนะอะไรเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้น
มันยังไม่หมด
ก็คุณหมอก็ให้กำลังใจแล้วก็คุณหมอก็จะเริ่มบอกว่าเริ่มขยับตัวออกกำลังกายได้แล้วนะแต่ว่าเบาๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ พี่ป๋องอยู่โรงพยาบาลก็ต้องให้คุณหมอเนี่ยดูแลไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นก็ไลฟ์สดนะคะดูแลเยียวยาตัวเองทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายไปเรื่อยๆนะคะพี่ป๋องมีคำถามแน่นอนเหมือนเราถ้าเราเป็นพี่ป๋องเราก็ถามว่าเมื่อไหร่จะหายอ่ะสุดท้ายหายยังไงหายช่วงไหนอย่างไรนะคะติดตามในครั้งหน้ากับ
ครับ
Young at Heart Show Celeb Talk ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ป๋องค่ะ
ขอบคุณครับคุณแอนครับขอบคุณครับ